คุณลูกค้ามานอนรอแล้ว สวัสดีค่ะคุณลูกค้า วันนี้ร้านเรามีข้าวผัดนะคะ เป็นข้าวผัดใส่ไก่แครอทแล้วก็ถั่วลันเตาค่ะ คุณลูกค้าเก็บลิ้นนิดนึงนะคะ ลิ้นรัวเกินไปแล้วค่ะ
โอ้ยแม่ค้าพูดเยอะจัง เมื่อไหร่จะได้กินเนี่ย
อุ้ยคุณลูกค้าเหวี่ยงแล้วเหรอคะ ได้กินแล้วค่ะ กินได้ค่ะ โอ้โห คุณลูกค้าก้มหน้าก้มตากินใหญ่เลยนะคะ
แม่ค้านี่ก็แซวเก่งจริงๆ คนกำลังอร่อยจะมาให้พูดอะไรเยอะแยะเรา
ลูกค้าน่ารักล้างชามให้ด้วย
อย่าแซวเยอะ เขินเป็นเหมือนกันนะ
กินน้ำค่ะ
อิ่มแล้วไปดีกว่า เมนูหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยนะ